สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราคุยกันเรื่องเวลามีค่าที่สุดนะครับ คือ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลย ถ้าเราต้องการจะมี ชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ เวลาเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องลงทุนที่สุดนะครับ แต่เวลาเป็นนามธรรมนะ เวลาเกิดขึ้นเพราะความคิด ถ้าเราไม่มีความคิดจะไม่มีเวลานะครับ เวลาจะผ่านไปเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นคุณตกอยู่ในความคิดแบบไหน ถ้าคุณตกอยู่ในความคิดที่มีความสุข วันเวลาก็จะผ่านไปอย่างรวดเร็ว แต่ถ้าคุณตกอยู่ในความคิดที่เต็มไปด้วยความระทมทุกข์ วันเวลาก็จะผ่านไปอย่างเชื่องช้านะครับ เอ่อ เราต้องการที่จะมีความสุขใช่ไหม เราก็ควรจะบริหารความคิดนะครับ เมื่อมีความคิดแล้วเนี่ย เราก็ควรจะบริหารเวลานะครับ เราจะรวยหรือเราจะจนเนี่ย ขึ้นอยู่กับความคิดและเวลาของเรานะครับ ดังนั้นจงลงทุนให้กับเวลา ผมก็มีเรื่องมาแบ่งปันนะครับว่า เอ่อ อะไรล่ะ จากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ที่ ที่ ที่เพิ่งเกิดขึ้นในชีวิตของผมเนี่ย การที่เราจะก้าวข้ามเรื่องของเงินไปสู่การลงทุนเรื่องเวลาเนี่ยนะครับ มัน มันมีกระบวนการของมันนะครับ คือที่ เอ่อ ที่คอนโดที่ผมมาอยู่นี่นะครับ เอ่อ ตอนที่ย้ายมาจากบางกะดีนะครับ ก็กลับมาอยู่ที่คอนโดที่บางมดนี่นะครับ เราก็รู้ว่า เอ่อ เวลาที่ติด ติดตั้งอินเทอร์เน็ตเนี่ย อินเทอร์เน็ตบ้านที่เขาโฆษณากันเนี่ยนะครับ มันใช้กับบ้าน ส่วนอินเทอร์เน็ตที่อยู่ในคอนโดเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นอพาร์ตเมนต์ให้เช่าเนี่ยก็จะเป็น เอ่อ อินเทอร์เน็ตที่ เอ่อ เขาซื้อเจ้าของอพาร์ตเมนต์ส่วนใหญ่จะซื้อแพ็ครวม แล้วก็มาขาย password แชร์กัน แต่อย่างคอนโดที่ผมเป็นเจ้าของเองนี่นะครับ เราก็จะซื้อของใครของมันนะ ซึ่งแน่นอนว่า เอ่อ speed เนี่ยมัน speed มันจะไม่เท่ากับคอนโดบ้านนะครับ คราวนี้เรารู้อยู่แล้วว่า speed ไม่เท่ากับคอนโดบ้าน ตอนที่ย้ายมาอยู่ที่ เอ่อ ที่บางมดประมาณ ห้าหก เดือนได้เนี่ย ผมก็ไปติดต่อ ติดต่อเรื่องของการติดตั้งอินเทอร์เน็ต คราวนี้เรื่องของความไม่รู้ อ่า อันนี้สำคัญมากเลยนะ เรื่องของความไม่รู้นะครับ ผมก็ดูราคาเป็นหลัก เพราะผมเชื่ออย่างนี้นะครับว่า High Speed เนี่ย ยังไงมันก็เร็วเหมือนกัน เพราะชื่อเขาบอกว่า High Speed นะครับ ไม่ว่าจะค่ายไหนก็เร็วเหมือนกัน เราก็ดูโปรโมชั่น แล้วก็ดูบริการหลังการขายนะครับ แต่ ผมไม่รู้ความจริงที่ลึกไปกว่านั้น เขาเรียกว่า ผมไม่รู้รายละเอียดของเรื่องนั้น ว่าในพื้นที่ที่ผมอยู่นี่นะครับ ค่ายไหนเจ้าไหนบริการ High Speed Internet ดีที่สุด เพราะผมรู้ ว่าความรู้ของผมที่จำเป็นต่อการติดแค่นี้ก็พอละ อะไรค่ายไหนก็เหมือนกันหมดนะ ผมก็เลือกค่ายหนึ่ง ติดตั้งอยู่ที่ คอนโดนะครับ แล้วก็ซื้อกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ซื้ออะไรลงทุนที่จะทำไลฟ์นะครับ เพื่อที่จะทำไลฟ์ดีๆผ่านโปรแกรมแอปพลิเคชัน แต่ปรากฏว่าพอเราใช้กล้อง ดี เอส แอล อาร์ ต่อกับแอปนะในการที่จะถ่ายให้มันสวยๆเนี่ยปรากฏว่ากำลังของเน็ตไม่พอ เอ๊ะเราก็สงสัย เพราะเราไปดู ข้อมูลใน Google เนี่ยเขาบอกว่า อัปโหลดเนี่ยห้าสิบเมกยังไงก็ไหลปื๊ดไหลปื๊ดแน่นอนนะครับ เอ๊ะทำไมของเรามันไม่ไหลปื๊ด มันตึกกึกกักกักกึกกึกกักกักอะไรประมาณเนี้ย ผมก็โทรไปที่ ค่ายผู้ให้บริการนี่นะครับ หลายครั้งมาก ช่างก็มาดู สองสาม ครั้งนะครับ ก็แก้ปัญหาไม่ตก ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเป็นปัญหาจากเครือข่ายจากนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ จนครั้งสุดท้ายผมรู้สึกว่า มันต้องค้นหาความจริงให้ได้ อันนี้เกี่ยวกับชีวิตเรานะ ทุกเรื่องเกี่ยวกับชีวิตเรา การเรียนรู้ชีวิตไม่ใช่แค่นั่งภาวนาหลับตาทำจิตให้นิ่งนะครับ ส่วนที่สำคัญที่สุดในการเรียนรู้ชีวิต อยู่ที่ตอนคุณลืมตา แต่เอาความตระหนักรู้ในตอนที่ผ่อนพักตระหนักรู้มาใช้ในตอนลืมตานะครับ ผมรู้สึกว่า อืม ตอนที่เราเรียนรู้เรื่องจิตเนี่ย ท่านก็สอนว่า เวลาดิวกับปัญหาเนี่ย ให้ดิวลงลึกไปเลย อย่าเอาแค่พอผ่าน อย่าเอาแค่พอ พอ อะไรล่ะ เชื่ออย่างที่เขาบอกทั้งหมด เราต้องเข้าไปสู่แนวลึกให้ได้นะครับ คราวนี้ผมก็รู้สึกว่าไม่ได้ละ ถ้าเกิดว่ามันไม่ไหวจริงๆเนี่ยนะครับ เราก็จะขอยกเลิกบริการแล้วก็คุยเขาแบบเปิดใจว่า ขอมาดูให้อีกทีหนึ่งเถอะ มันเป็นยังไง อยากรู้จริงๆว่าปัญหาอยู่ตรงไหน เพราะว่ามันแก้ไปหลายจุดแล้วมันก็ยังเหมือนเดิม แต่ตอนที่เราดีลกับเขาเนี่ย อย่าใช้อารมณ์นะครับ อย่าใช้อารมณ์ ไม่ใช่ความผิดของพนักงานที่เขาจะต้องมาแบกรับอารมณ์ของเรานะครับ เพราะบริษัทเนี่ย เจ้าของบริษัทเขาไม่ได้มาคุยกับเราอยู่แล้ว ก็จะมีตัวแทน ตัวแทนเนี่ยก็ไม่สมควรที่เราจะไประบายอารมณ์ใส่ เพราะเราก็ไม่รู้จักเขา เขาไม่รู้จักเรา และที่สำคัญ ทั้งเราและเขา ยังไม่มีใครรู้ปัญหาที่แท้จริง ดังนั้นเวลาดีลกับผู้คนในการแก้ปัญหาเนี่ย คุณต้องเย็น เอาน้ำเย็นเข้าลูบนะครับ ขอให้เขาช่วยแก้ปัญหาให้เรา เพราะพนักงานเองก็ไม่รู้ปัญหา เราเองก็ไม่รู้ปัญหา แต่เราอยากรู้ปัญหาจริงๆว่าอยู่ตรงไหน ก็มีช่างคนหนึ่งมา ก็มาตรวจสอบนู่นนี่นั่นให้อะไรประมาณนี้ ต้องขอบคุณช่างคนนี้มากเลยนะครับ ที่เขาบอกความจริงกับผมว่า ผู้ให้บริการที่ผมเลือกนี่นะครับ เขาบอกว่าพี่เอาจริงๆนะ ที่พี่เอ่อเวลาไลฟ์เนี่ยเขาเรียกว่าการอัปโหลด แต่เวลาดูหนังฟังเพลงเนี่ยเขาเรียกว่าการดาวน์โหลดนะ คือเอาข้อมูลโหลดลงมาใส่มือถือเพื่อดูเนี่ยไม่มีปัญหานะครับ ส่วนอัปโหลดเนี่ยมันช้ามาก นะครับ เวลาผมมีค่ามากนะครับ เช่น ถ้าผมทำคลิปคลิปหนึ่งเนี่ยนะครับ และผมต้องรออัปโหลดคลิปเนี่ยประมาณชั่วโมงหนึ่ง โห เวลาชั่วโมงหนึ่ง ผมติดแงกอยู่ตรงเนี้ยผมทำอะไรไม่ได้กับเครื่องของผมแทนที่ผมอาจจะเขียนบทความหรือว่าผมทำนู่นนี่นั่นได้อีกสักสองสามชิ้นเนี่ย ผมก็จะได้รับผลลัพธ์ในการใช้ชีวิตเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นกว่ามานั่งรอหนึ่งชั่วโมงจริงไหมครับอ่ะแต่ถ้าผมคิดไม่ได้ว่าผมควรทำอะไร ผมก็ยินดีที่จะรอหนึ่งชั่วโมงนะเพราะผมคิดไม่ออกว่าผมต้องทำอะไรนี่เรื่องกระบวนการของความสำเร็จแล้วนะครับคราวนี้ พอเวลาที่เอ่อ ผมก็ดีลกับเขาช่างคนนี้ก็มาบอกและเขาสุดท้ายเขาบอกความจริงว่า เอาอย่างนี้นะครับพี่ จุดที่มันมีปัญหาที่สุดเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องเครือข่ายแล้วหรอกมันเรื่องเกี่ยวกับว่าคู่สาย อินเทอร์เน็ตในคอนโดของพี่เนี่ยมันเป็นทองแดง มันยังไม่ใช่ fiber optic อ้าว มันเป็นทองแดงมันก็เลยมีปัญหามันเป็นมันเป็นรุ่นโบราณ high มันมัน high speed จริงแต่บน คืออะไรล่ะ มันมีมันมีทางด่วนแบบสิบหกเลน กับทางด่วนแบบหกเลนเข้าใจไหมฮะ กับทางแค่สองเลนทางธรรมดาเนี่ยไอ้ทางด่วนหกเลนเนี่ย เมื่อเทียบกับทางด่วนสิบหกเลนเนี่ยก็เปรียบเสมือน fiber optic สิบหกเลนกับทางด่วนเนี่ย ที่เป็นทองแดงเนี่ยหกเลนมันเร็วนะมันเร็วกว่าสองเลนแน่นอนที่เป็นทางธรรมดานะครับเราจ่ายเงิน ขึ้นทางด่วนหกเลนกับสิบหกเลนนี่เร็วต่างกันแน่นอนเพราะว่าพื้นที่การรองรับมันเยอะต่างกัน ผมก็ถามว่าโอ้ขอบคุณมากเลย คือปัญหาที่แท้จริงมันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ที่เป็น ลวดทองแดงนะมันก็เลยเหมือนทางด่วนหกเลน ต่อให้มันเร็วแค่ไหนแต่ถ้าปริมาณผู้ใช้ เยอะก็เหมือนรถมันเยอะอยู่บนถนนมันก็แย่งกันอยู่ดีต่อให้คุณจ่ายเงินใช้เขาไม่ได้ผิดนะแล้วเขาก็บอกต่ออีกว่าคอนโดที่พี่อยู่เนี่ย มีเจ้าเดียวเท่านั้นที่เป็น fiber optic เอ้าเจ้าไหน ก็คือ ที โอ ที นะครับที่ปัจจุบันรวมกับ แคท Telecom กลายเป็นบมจ.โทรคมนาคมแห่งชาติเมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนนี่เองนะครับ ทีนี้ ผมก็รู้สึกว่าเออขอบคุณเขามากเลยที่เขาที่เขาบอกความจริงกับผมผมภาษาบ้านผมว่ามันจะได้สวงมันจะได้รู้ว่า ตกลงปัญหามันอยู่ตรงไหนไม่งั้นมันคลำไปคลำมาใช่ไหมคราวนี้ ประเด็นอยู่ที่การตัดใจตัดสินใจของผมแล้วว่า อันเนี้ยมันติดสัญญาอยู่บริษัทเดิมติดสัญญาอยู่หนึ่งเอ่อเราใช้ไปแค่ ห้าหก เดือน ก็เหลืออีก ห้าหก เดือนถ้าเรายกเลิกเนี่ยมันก็ต้องจ่ายเงินมันก็ต้องจ่ายเงินค่าอะไรค่าค่า บอกยกเลิกล่วงหน้าอะไรก่อนเวลาใช่ไหมก็เสียค่าปรับอะไรประมาณนี้ก็ต้องไปดูว่า ระหว่างค่าปรับกับค่าบริการรายเดือนที่ต้องจ่ายต่อให้จนจบเนี่ยอย่างไหนมากกว่ากันนี่ช้อยที่หนึ่ง ช้อยที่สองใช้ต่อไป ทนใช้ต่อไปเพราะว่า โอเคผมก็ค้นพบวิธีการก็คือถ้าผมอยากจะอัปโหลดไฟล์เนี่ยผมก็ไปหาแอปที่มัน บีบอัดไฟล์ที่มีคุณภาพสูงให้ไฟล์ขนาดเล็กลงและผมก็สามารถที่จะ ย่นระยะเวลาในการที่จะอัปโหลดไฟล์ลงใน YouTube ลงใน Facebook นะตามงานที่ผมทำอยู่ได้มันก็เวลาลดลงโอเคมันก็เหมือนกับว่า หรือว่าจะเลือกแบบนี้ดีหนึ่งประหยัดเงิน นะไม่ไม่ต้องไปจ่ายเงินค่าปรับถ้ายกเลิกก่อนหรือว่าต้องทนจ่ายอีก ห้าหก เดือนเดือนละสามร้อยกว่าบาทเนี่ยโหสามห้าสิบห้าพันห้าเสียดายเงิน ตอนแรกผมจะเลือกช้อยนี้นะ ผมจะเลือกช้อยที่สองนี่คือ ยอมจ่ายแล้วเราก็มานั่งบีบอัดไฟล์แต่สุดท้ายเอ๊ะ แต่เราต้องการคุณภาพงานที่ดีนี่ เราต้องการคุณภาพชีวิตที่ดีเพราะถ้าคุณภาพงานที่ดีมันตอบสนองต่อคุณภาพชีวิตที่ดี มันตอบสนองต่อผู้ชมที่สบายตามากขึ้นทำอะไรได้ดูดีมากขึ้นใช่ไหม แต่ช้อยที่สามเนี่ย มันต้องจ่ายเพิ่มก็คือต้องติดตั้งเพิ่ม ติดตั้งเพิ่มอีกหนึ่ง หนึ่งบริษัทเพื่อจะใช้แบบ fiber optic เร็วปื๊ดเร็วปื๊ดเลยอะไรประมาณเนี้ย ผมก็นึกอยู่ สามสี่ วัน สามสี่ วัน สามสี่ วันจนสุดท้ายนะ มาช่วงแบบว่าช่วงประมาณอาทิตย์ก่อนเนี่ย ที่หลังจากที่ก็ฝึกฝนอยู่ในคอร์สสามสิบวันนี่แหละ แล้วจิตมันเลื่อนระดับ ไปจนถึงวันหนึ่ง วันนั้นไปเดินช้อปปิ้งอยู่ที่เมกาบางนากับโค้ชตุ๊กตาเนี่ย ไปซื้อ อุปกรณ์ถ่ายทำเพิ่มนะครับไปซื้อไมโครโฟน ไมโครโฟน wireless เพิ่มนะครับไปซื้อขาตั้งกล้องอะไรเพิ่มเพื่อให้งานมันมันดีขึ้น แล้ว inner voice หนึ่งก็เข้ามาเข้ามาในในความรู้สึกของผมว่า เจ้าไม่ต้องกลัว เจ้าไม่ต้องกลัวเรื่องเงิน ขอให้เจ้ามีความสุขกับการใช้เงิน เพราะมนุษย์ที่มีความสุขกับการใช้เงิน และมีวิธีการ ที่ให้เงินไหลเข้ามาอยู่แล้ว นะครับ เรามีวิธีการที่ให้เงินไหลเข้ามาอยู่แล้วแต่อุปสรรคที่น้อยคนจะรู้คือดันไปกลัวที่จะใช้เงิน นะ พอ inner voice นี่เข้ามาปั้งเท่านั้นแหละ มันเหมือนกับว่า จิตเราเนี่ยมันลังเลลังเลอยู่แล้วนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยตอนนี้เรื่องของการเงินเนี่ยถ้าเทียบกับหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นช่วงพีคที่สุดละเป็นช่วงที่สบายที่สุดละเป็นช่วงที่มีความสุขที่สุดนะครับเพราะเราได้ทำสิ่งที่เรารักแล้วก็สิ่งที่เรารักที่ผมอยากจะทำ มานานมากหลายปีเนี่ยมันบรรลุผลด้วยก็คือทำ อย่างคอร์สที่โค้ชตุ๊กตากับผมร่วมกันทำเนี่ย ผู้คนมากมายสามารถที่จะเกิดสภาวะตระหนักรู้ รู้ได้ว่าอะไรคือข้อบกพร่องของตัวเอง รู้ได้ว่าควรไปแก้ไขอย่างไรก็เรียกว่ารู้ได้เฉพาะตนซึ่งเป็นอะไรที่มันยากมากนะที่เราจะฝึก ที่สนามพลังงานยุคก่อนเนี่ยยากมากในการที่จะฝึกเข้าไปสู่ระดับนี้คนธรรมดาทั่วไปเนี่ยที่แบบว่าไม่มีเวลาฝึกแบบโอ้โหเต็มรูปแบบเนี่ยหายากมากที่ที่จะใช้ชีวิตได้รู้ว่าข้อบกพร่องตัวเองคืออะไรแล้วก็แก้ไขในสิ่งผิดพลาดได้ด้วยตนเองเนี่ย ประกอบกับช่วงหลังเนี่ยรู้วิธีการในการที่ไปเรียนรู้ต่อยอดเกี่ยวกับเรื่องการ จูนกับอัจฉริยภาพแห่งจักรวาลหรือว่าพระเจ้าท่านทำการในหัวใจผู้คนไม่มีการอะไรบอกว่าเป็นชนชาติความเชื่อศาสนาใดนะครับขอให้สำนึกรู้คุณซึ่งเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ที่สุดเลยนะครับก็เกิดสภาวะนี้กับหลายคนมันทำให้ผมรู้สึกว่า ภารกิจที่ผมต้องการจะทำเนี่ยโอ้โหมันมันมันสำเร็จรุ่ล่วงไปได้แล้วไปได้แล้วนะฮะเป็นเปราะที่สำคัญเป็นเปราะที่รอคอยมานานเนี่ยมันก็อิ่มเอมใจ มันก็ติดไอ้เรื่องเนี้ยที่มันติดมานานเนี่ยเรื่องเงินเนี่ยพอ inner voice บอกว่า ขอให้มีความสุขเถอะกับการใช้เงิน แล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวเงินก็ไหลเข้ามาเพราะสิ่งที่เราทำมันมีคุณค่ามากที่สุดอยู่แล้วจึงไม่กังวลก็ใช้เงินไป นะจะใช้เงินให้เกิดประโยชน์ใช้เงินในการลงทุนก็เลยกลับมาคิดว่า เอาละ อินเทอร์เน็ต ลงทุนเพิ่มเลย ไม่เป็นไรไม่มีปัญหานะครับก็รีบโทรติดต่อวันนี้เขาก็มารับเอกสารอะไรไปโอ้ จ่ายเพิ่มต่อเดือนเนี่ย ตอนเราไปดูข้อมูลเนี่ยนะครับมันเป็นข้อมูลอีกแบบนึงแต่พอเจ้าหน้าที่มาเป็นข้อมูลอีกแบบนึงเออสัญญงสัญญาสองปีเหลือปีเดียวค่าใช้จ่ายก็ถูกลงไปอีกนะแต่ถ้าเราไม่ตัดสินใจเราจะไม่รับรู้ข้อมูลพวกนี้เลยโอกาสดีๆจะไม่เข้ามาสู่ชีวิตของเราเลยเพราะเราไปติดอะไรผมไปติดอะไรก่อนหน้านี้ ผมไปติดเรื่อง เอาแค่นี้แหละ มันก็ใช้ได้อยู่ประหยัดเงิน ความประหยัดมันเป็นศิลปะผมไม่ได้บอกว่าไม่ให้เราประหยัดนะ บางจังหวะบางช่วงการประหยัดเป็นเรื่องที่ดีและหลายครั้งนี่นะครับ การประหยัดหรือการออมเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับเดี๋ยวโค้ชตุ๊กตาเขาจะมาเล่าใน detail live ต่อจากนี้ในเพจของเขานะครับ เอ่อการประหยัดเป็นเรื่องที่ดีการออมก็เป็นเรื่องที่ดี และการประหยัดและการออมเนี่ยมันต้องรู้จังหวะเวลาด้วย จังหวะไหนไม่ควรประหยัด จังหวะไหนควรลงทุนเข้าใจไหมคำว่าลงทุนเนี่ย มันมีส่วนของเวลา มีส่วนของเงินนะครับ คุณคุณชัยพักเนี่ย คุณชัยพักผมจำนามสกุลไม่ได้คนไทยซึ่งท่านเคยเป็นประธานการค้าโลกหรือว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู ที โอ เนี่ยนะครับ ท่านบอกว่าเวลาที่มันจะต้องลงทุนอะไรให้กับประเทศเนี่ยนะครับถ้ามันรู้อยู่แล้วว่า เอ่อ product หรือว่าผลลัพธ์ที่ประเทศเนี่ยมันมันมีมากมายมหาศาลอยู่แล้วเนี่ยแต่มันขาดเส้นทางที่จะเอา ผลิตภัณฑ์ออกไปขายสู่ประชาคมโลกเนี่ย ถ้ามันจะต้องลงทุนกู้ยืมเงินมาเพื่อตัดถนน จะได้มีถนนเพื่อจะระบายสินค้าออกไปขายและนำเงินเข้ามามากกว่าเดิมเนี่ยมันก็ต้องลงทุน แต่เราต้องรู้จังหวะเวลาของตัวเองว่ามันต้องลงทุนแบบไหนนะครับแต่ปัญหาคนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับไม่รู้จังหวะเวลาอย่างผมเนี่ยประหยัดประหยัดประหยัดนะทั้งที่จริงๆเนี่ยจังหวะที่ ถ้าเรามีความสุขกับงานเรากล้าขยายผลลัพธ์ด้วยการลงทุนเพิ่มแน่นอนบางครั้งมันมันเหมือนกับว่าเราต้องจ่ายเพิ่มนะแต่ถ้ามันจำเป็นจะจ่ายก็ต้องจ่าย และอย่างสุดท้ายเนี่ยเราลองกลับไปดูสิครับว่า บางทีเนี่ย การประหยัดเนี่ยอย่างเช่นของที่ซื้อมาแล้ว และเราอยากใช้ให้มันคุ้มค่า แต่ถ้ามันไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของเวลาล่ะมันไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของคุณภาพล่ะผมมีกล้องอยู่ตัวหนึ่งพี่สาวซื้อมาตอนนั้นจะไปเที่ยวเอ่อจะไปเที่ยวญี่ปุ่นกัน เอ่อไปเที่ยวที่ไหนพี่สาวไปแต่ผมไม่ได้ไปหรอกเขาไปกับคุณแม่แล้วเขาก็ถอยกล้องตัวนี้มา ปรากฏว่าใช่เขาจะไปเที่ยวญี่ปุ่นไปดูภูเขาไฟฟูจิกับคุณแม่ตอนนั้นเขาก็ถอยกล้องนิคอนตัวนี้มา ถอยมาเลยใหม่ๆสดๆเลยถอยไม่ได้สามวันแล้วก็บินไปญี่ปุ่นพอไปถึงนั้นปรากฏว่าระบบชาร์จไฟ เสียทั้งที่ซื้อกล้องมาใหม่นะระบบชาร์จไฟเสียชาร์จไฟไม่เข้า สุดท้าย กล้องที่หิ้วไปเนี่ย ไม่ได้ถ่ายรูปไม่ถึงไม่ถึงสามสิบรูปนะก็ใช้ไม่ได้ กลับมาก็เอามาเคลมพอมาเคลมเสร็จซ่อมเสร็จ มันไม่มีโอกาสได้ใช้มันก็นอนกองอยู่อย่างนั้นจนตกมาถึงผมนี่มันผ่านไปสามปีสี่ปีเข้าไปละ ผมก็เสียดายเสียดายกล้องตัวนั้นเสียดายตรงตรงไหนรู้ไหมตรงที่พี่สาวซื้อมา แล้วใช้งานน้อยมากเลยผมก็จะไปพยายามซื้ออะไรนะซื้อแบตเตอรี่ ของกล้องรุ่นนี้เอามาใช้ปรากฏว่า มัน out of date ไปแล้ว มัน มันอยู่ในรุ่นที่แบบว่ามันมันไม่ค่อยมีใครใช้แล้วอ่ะพอมันไม่ค่อยมีใครใช้ แบตเตอรี่มันก็หายากแล้วมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์เอามาใช้กับงานเรามันก็ไม่ค่อย work แต่ผมก็ยังดันทุลังในการที่จะใช้อยู่สุดท้ายคืออะไรฮะ เสียเวลา เวลานะบางทีเนี่ย จังหวะชีวิตที่มันจะขึ้นเนี่ยมันต้องลงทุนเพิ่มก็ต้องลงทุนเพิ่ม ดูเหมือนจะต้องควักเงินเพิ่ม มันก็ต้องควักเงินเพิ่มนะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยให้เราดูผลลัพธ์นะผลลัพธ์ที่มันเข้ามามันคุ้มไหมถ้าผลลัพธ์มันคุ้มผลลัพธ์มันโอเคและเรารู้อยู่แล้ววิธีการทำงานเราเชี่ยวชาญเราชำนาญอยู่แล้วว่าเฮ้ยถ้าทำตรงนี้มันดีขึ้นจ่ายเพิ่มขึ้นเดี๋ยวผลลัพธ์มันจะตามมาอันนี้ก็เป็นเรื่องของการลงทุนดังนั้นสุดท้ายเนี่ย ผมก็ได้เรียนรู้อย่างหนึ่งว่า คนที่ genius คนที่ประสบความสำเร็จ เขาจะมีลักษณะอย่างหนึ่งคือเห็นคุณค่าเรื่องของเวลา นะครับเห็นคุณค่าเรื่องของเวลาไม่ได้เลย คนที่เขารวยมากๆประสบความสำเร็จมากๆเนี่ยเขาจะ เขาจะเอาเวลาไปทำเรื่องที่สำคัญที่สุดและส่วนใหญ่เรื่องที่เขาทำสำคัญที่สุดเนี่ยคนทั่วไปจะไม่เข้าใจจะไม่เก็ต สุดท้ายเนี่ยผมจำเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่อยากจะมาบอกเล่าให้กันฟังนะครับว่า ช่วงที่โดนัลด์ทรัมป์ก่อนจะมาเป็นประธานาธิบดีนี่นะครับ เขาโด่งดังมากในช่วงนั้นหลังจากที่ตกอับอยู่พักหนึ่งล้มละลายไปพักหนึ่งแล้วก็กลับมาทำ อะไรล่ะ ทีวีทีวีโชว์นะครับ เรื่องของการประกวดนะหาเลขาหาคนทำงานกับโดนัลด์ทรัมป์นี่นะครับจนโด่งดังไปทั่วโลกนี่นะครับ แล้วก็ เขาก็ได้เจอกับโรเบิร์ตคิยาสกิเจ้าของหนังสือพ่อรวยสอนลูกเนี่ยนะครับโรเบิร์ตคิยาสกิเนี่ยก็เขียนไว้ในหนังสือว่าตอนที่เขาได้ไปร่วมรายการกับโดนัลด์ทรัมป์นี่นะครับก็อยู่ในห้องแต่งตัว ตอนนั้นโรเบิร์ตคิยาสกิก็มีชื่อเสียงมากโดนัลด์ทรัมป์ก็รู้จัก และระหว่างที่นั่งแต่งหน้ากันอยู่เตรียมที่จะออกรายการทีวีปรากฏว่า โทรศัพท์ของคุณโรเบิร์ตคิยาสกิเนี่ยดังขึ้นมา แล้วคุณโรเบิร์ตแกก็รับโทรศัพท์ ปกติธรรมดาไม่ได้มีอะไรเลย โหโดนัลด์ทรัมป์หันมา อุปนิสัยก็เป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้ว แกเป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้วนานแล้วนะแกก็นะเรื่องชาวบ้านแกอดใจไม่ไหวอะไรประมาณเนี้ยแกก็หันควับมาเลยบอก อะไรนี่โรเบิร์ต คุณรวยขนาดนี้คุณยังรับโทรศัพท์เองเหรอ เชื่อไหม พออ่านประโยคนั้นจบปุ๊บในตอนนั้นผมยังไม่ get เรื่องเรื่องชีวิตเรื่องอะไรพวกนี้ ผมด้วยความที่จิตเราเนี่ยมันยังไม่ได้พัฒนาไปสู่ความมั่งคั่งมั่งมีนะและเราไม่เห็นคุณค่าของเวลามันไบแอดแล้วมันเข้าใจผิดว่า เอ่อ โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเป็นคนที่ดูถูกเหยียดหยามคนอื่นเพราะประโยคที่เขาพูดต่อมาเขาบอกคุณโรเบิร์ตว่า เฮ้ยโรเบิร์ตคุณยังรับโทรศัพท์เองเหรอ ทำไมคุณไม่จ้างใครสักคนหนึ่งมารับโทรศัพท์ ไอ้เรื่องราวพวกนี้คุณไม่ต้องมารับเองอะไรประมาณนี้ เขาพูดแค่นี้เหมือนกับว่าเขาตกใจมากที่โรเบิร์ตยังรับโทรศัพท์เองเหมือนกับว่างานรับโทรศัพท์เนี่ยต้องให้ใครสักคนหนึ่งมารับ เป็นงานที่มันไม่สำคัญอะไรประมาณนี้นะผมก็แบบ bias เลยบอกโอ้โหนี่แกดูถูกเหยียดหยามเพื่อนมนุษย์ด้วยกันไปละ คือความคิดมันพาให้ผมจนนะคือความคิดแบบนั้นแหละที่มันพาให้ผมยากจนนะคือการไม่เข้าใจความจริง พอตอนที่ผมเข้าใจความจริงคืออ๋อข้าพเจ้าเข้าใจแล้ว คือคนที่เขาประสบความสำเร็จคนที่เขาร่ำรวยนี่นะครับ เขาจะ รู้ว่า เวลาสำคัญที่สุดถ้าโทรศัพท์เข้ามา เขาจะมีเลขาที่รู้ใจ จ้างแพงด้วยนะครับที่จะมาถือ โทรศัพท์ของมหาเศรษฐีระดับโลกเนี่ย ต้องรอบรู้ต้องเก่งนะครับเพื่ออะไร เพื่อที่จะสกรีนว่าเรื่องไหน ให้คนอื่นจัดการได้เรื่องไหนที่เจ้านายควรจะคุยควรจะดิวจะมีคนมาสกรีนให้เพราะอะไรเพราะเวลาสำคัญที่สุดดังนั้นเรื่องการลงทุนอินเทอร์เน็ตหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ ดูเหมือนกับว่ามันมี cost ต้องจ่ายเพิ่มแล้วก็ซ้ำซ้อนแต่สุดท้ายผมรู้สึกว่า ผมซื้อเวลา เวลาที่ผมไม่ต้องมานั่งรอคอย ผมรู้สึกอย่างนี้แล้วนะครับว่า ถ้าผมต้องนั่งรอคอยอะไรสัก ชั่วโมงกว่าขึ้นไปเนี่ย ผมสามารถที่จะทำอะไรแล้วมันเกิดผลลัพธ์ได้ดีมากกว่าผมมานั่งรอคอยถ้าท่านผู้ฟังมีความรู้สึกแบบนี้กับเวลาผมบอกได้เลยว่า ความมั่งคั่ง ตามล่าคุณเจอแล้วล่ะครับแล้วพบกันใหม่ในไลฟ์ต่อไปนะครับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขสวัสดีครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังนะครับแล้วพบกันใหม่ขอบคุณครับ